นะคะเพื่อนเพื่อน ที่เคยเรียนด้วยกันนะคะแต่ทีนี้ นะคะเขาก็แบบว่าเป็นยังไงคะครีเอเตอร์ ในค่ำคืนนี้แล้วนะคะ เห็นไหมคะแสงจันทร์สวยงามมากเลยค่ะนะคะแสงจันทร์สวยงามมากคลิปนี้นะคะเป็นค่ะนี่มีสีรุ้งค่ะเป็นภาพที่ชมแล้วมีความรู้สึกค่ะนะคะว่า ในความมืดที่ได้เจอกันค่ะก็ทำหน้าที่เช่นเดิมเช่นเคยค่ะหลังจากนั้นก็ออกไปเตรียมของละค่ะนะคะกับการไปตลาดเนาะนะคะเตรียมของไว้พรุ่งนี้ค่ะกับการพูดคุยทักทายแล้วก็ กับการที่แบบว่าเราได้ เนี่ยค่ะ ทำแต่ละวันเนาะนะคะสบายดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่ทักทายค่ะนะคะแล้วก็ส่งยิ้มให้กันถามว่าได้อะไร รับประทานตอนเย็นประมาณกับการพูดคุยทักทายแล้วก็ กับการที่แบบว่าเราได้ เนี่ยค่ะ ทำแต่ละวันเนาะนะคะค่ะนะคะบางวันเปิดบางวันไม่เปิดค่ะวันนี้เปิดค่ะก็คือมีความงามอยู่ในตัวค่ะกับคลิปนี้ค่ะค่ะนะคะบางวันเปิดบางวันไม่เปิดค่ะวันนี้เปิดค่ะนี่นะคะถ้าได้เจอกันนะคะ เนี่ยนะคะก็จะพูดคุยทักทายกันนะคะ นั่งชมจันทร์ไปด้วยแล้วก็พูดคุยทักทายกับเพื่อนๆค่ะนะคะที่ผ่านไปผ่านมาแล้วเจอกันค่ะ นั่งชมจันทร์ไปด้วยแล้วก็พูดคุยทักทายกับเพื่อนๆค่ะนะคะที่ผ่านไปผ่านมาแล้วเจอกันค่ะค่ะนะคะบางวันเปิดบางวันไม่เปิดค่ะวันนี้เปิดค่ะค่ะนะคะนี่ก็มารอค่ะรออาหารที่เราได้สั่งไว้ค่ะนะคะก็วันนี้กินปลาหมึกค่ะปลาหมึกย่างหนวดปลาหมึกกับเย็นนี้ค่ะนะคะคลิปนี้กับการที่ได้ปิดบ้านแล้วในเรื่องของการพูดคุยทักทายกับเพื่อนๆพี่ๆในทุกๆวันค่ะนะคะนี่ก็มารอค่ะรออาหารที่เราได้สั่งไว้ค่ะนะคะก็วันนี้กินปลาหมึกค่ะปลาหมึกย่างหนวดปลาหมึกค่ะนี่มีสีรุ้งค่ะเป็นภาพที่ชมแล้วมีความรู้สึกค่ะนะคะว่า ในความมืดก็คือมีความงามอยู่ในตัวค่ะกับคลิปนี้ค่ะนะคะเพื่อนเพื่อน ที่เคยเรียนด้วยกันนะคะแต่ทีนี้ นะคะเขาก็แบบว่าเป็นยังไงคะครีเอเตอร์สบายดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่ทักทายค่ะนะคะแล้วก็ส่งยิ้มให้กันถามว่าได้อะไร รับประทานตอนเย็นประมาณไปค่ะนะคะแต่ในส่วนนี้ก็คือเรากำลังนั่งรอค่ะนะคะนั่งรอ เขากำลังย่างปลาหมึกให้แล้วก็นั่งรอข้าวต้ม ค่ะนะคะข้าวต้มปลาจาวันนี้นะคะ กินตอนเย็นนี้ค่ะนะคะค่ะนี่มีสีรุ้งค่ะเป็นภาพที่ชมแล้วมีความรู้สึกค่ะนะคะว่าในความมืดค่ำคืนที่สวยงามค่ะของแสงพระจันทร์ค่ำคืนที่สวยงามค่ะของแสงพระจันทร์ที่ได้เจอกันค่ะก็ทำหน้าที่เช่นเดิมเช่นเคยค่ะหลังจากนั้นก็ออกไปเตรียมของละค่ะนะคะกับการไปตลาดเนาะนะคะเตรียมของไว้พรุ่งนี้ก็คือมีความงามอยู่ในตัวค่ะกับคลิปนี้ค่ะนะคะเพื่อนเพื่อน ที่เคยเรียนด้วยกันนะคะแต่ทีนี้ นะคะเขาก็แบบว่าเป็นยังไงคะ creator สบายค่ะนะคะ แต่ในส่วนนี้ก็คือเรากำลังนั่งรอค่ะนะคะนั่งรอ เขากำลังย่างปลาหมึกให้แล้วก็ค่ำคืนที่สวยงามค่ะของแสงพระจันทร์หมึกย่าง 3-4 ไม้นี่แหละค่ะคนเดียวนะคะ มาพามาชมค่ะกับลานน้ำพุสวยงามค่ะในทุกๆวันที่ได้เจอกันค่ะก็ทำหน้าที่เช่นเดิมเช่นเคยค่ะหลังจากนั้นก็ออกไปเตรียมของละค่ะนะคะกับการไปตลาดเนาะนะคะเตรียมของไว้พรุ่งนี้ก็คือมีความงามอยู่ในตัวค่ะกับคลิปนี้ค่ะย่าง 3-4 ไม้นี่แหละค่ะคนเดียวนะคะ มาพามาชมค่ะกับลานน้ำพุสวยงามค่ะในทุกๆวันค่ำคืนที่สวยงามค่ะของแสงพระจันทร์ค่ะนะคะบางวันเปิดบางวันไม่เปิดค่ะวันนี้เปิดค่ะที่ได้เจอกันค่ะก็ทำหน้าที่เช่นเดิมเช่นเคยค่ะหลังจากนั้นก็ออกไปเตรียมของละค่ะนะคะกับการไปตลาดเนาะนะคะเตรียมของไว้พรุ่งนี้นะคะ นั่งชมจันทร์ไปด้วยแล้วก็พูดคุยทักทายกับเพื่อนๆค่ะนะคะที่ผ่านไปผ่านมาแล้วเจอกันค่ะบายดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่ทักทายค่ะนะคะแล้วก็ส่งยิ้มให้กันถามว่าได้อะไร รับประทานตอนเย็นประมาณค่ะนี่มีสีรุ้งค่ะเป็นภาพที่ชมแล้วมีความรู้สึกค่ะนะคะว่า ในความมืดนะคะเพื่อนเพื่อน ที่เคยเรียนด้วยกันนะคะแต่ทีนี้ นะคะเขาก็แบบว่าเป็นยังไงคะ creator สบายค่ะนะคะ แต่ในส่วนนี้ก็คือเรากำลังนั่งรอค่ะนะคะนั่งรอ เขากำลังย่างปลาหมึกให้แล้วก็สวยนะคะสะท้อนกับแสงไฟค่ะนะคะซึ่งเห็นแล้วเป็นแสงสีทองสีขาวสลับกันค่ะนี่ก็นี่นะคะถ้าได้เจอกันนะคะ เนี่ยนะคะก็จะพูดคุยทักทายกันกับเย็นนี้ค่ะนะคะคลิปนี้กับการที่ได้ปิดบ้านแล้วในเรื่องของการพูดคุยทักทายกับเพื่อนๆพี่ๆในทุกๆวันบายดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่ทักทายค่ะนะคะ แล้วก็ส่งยิ้มให้กันถามว่าได้อะไร รับประทานตอนเย็นประมาณก็คือมีความงามอยู่ในตัวค่ะ กับคลิปนี้ค่ะ ในค่ำคืนนี้แล้วนะคะ เห็นไหมคะ แสงจันทร์สวยงามมากเลยค่ะนะคะ แสงจันทร์สวยงามมาก คลิปนี้นะคะ เป็นกับการพูดคุยทักทาย แล้วก็ กับการที่แบบว่าเราได้เนี่ยค่ะ ทำแต่ละวันเนาะนะคะค่ะนะคะ บางวันเปิด บางวันไม่เปิดค่ะ วันนี้เปิดค่ะนะคะ เพื่อนเพื่อน ที่เคยเรียนด้วยกันนะคะ แต่ทีนี้ นะคะ เขาก็แบบว่าเป็นยังไงคะ creator สมึกย่าง 3-4 ไม้นี่แหละค่ะ คนเดียวนะคะ มาพามาชมค่ะ กับลานน้ำพุสวยงามค่ะ ในทุกๆวันในค่ำคืนนี้แล้วนะคะ เห็นไหมคะ แสงจันทร์สวยงามมากเลยค่ะนะคะ แสงจันทร์สวยงามมาก คลิปนี้นะคะ เป็นค่ะนะคะ นี่ก็มารอค่ะ รออาหารที่เราได้สั่งไว้ค่ะนะคะ ก็วันนี้กินปลาหมึกค่ะ ปลาหมึกย่างหนวดปลาค่ำคืนที่สวยงามค่ะของแสงพระจันทร์ค่ะนะคะ บางวันเปิด บางวันไม่เปิดค่ะ วันนี้เปิดค่ะหมึกย่าง 3-4 ไม้นี่แหละค่ะ คนเดียวนะคะ มาพามาชมค่ะ กับลานน้ำพุสวยงามค่ะ ในทุกๆวันค่ะนะคะ บางวันเปิด บางวันไม่เปิดค่ะ วันนี้เปิดค่ะนะคะ นั่งชมจันทร์ไปด้วย แล้วก็พูดคุยทักทายกับเพื่อนๆค่ะนะคะ ที่ผ่านไปผ่านมาแล้วเจอกันค่ะไปค่ะนะคะ แต่ในส่วนนี้ก็คือเรากำลังนั่งรอค่ะนะคะ นั่งรอ เขากำลังย่างปลาหมึกให้แล้วก็นะคะเพื่อนเพื่อน ที่เคยเรียนด้วยกันนะคะ แต่ทีนี้ นะคะ เขาก็แบบว่าเป็นยังไงคะ creator สำคัญนะคะ บางวันเปิด บางวันไม่เปิดค่ะ วันนี้เปิดค่ะค่ะนะคะ บางวันเปิด บางวันไม่เปิดค่ะ วันนี้เปิดค่ะนะคะ เพื่อนเพื่อน ที่เคยเรียนด้วยกันนะคะ แต่ทีนี้ นะคะ เขาก็แบบว่าเป็นยังไงคะ creator สำคัญนะคะ บางวันเปิด บางวันไม่เปิดค่ะ วันนี้เปิดค่ะค่ำคืนที่สวยงามค่ะของแสงพระจันทร์ค่ะนะคะ นี่ก็มารอค่ะ รออาหารที่เราได้สั่งไว้ค่ะนะคะ ก็วันนี้กินปลาหมึกค่ะ ปลาหมึกย่างหนวดปลาที่ได้เจอกันค่ะ ก็ทำหน้าที่เช่นเดิมเช่นเคยค่ะ หลังจากนั้นก็ออกไปเตรียมของละค่ะนะคะ กับการไปตลาดเนาะนะคะ เตรียมของไว้พรุ่งนี้ค่ำคืนที่สวยงามค่ะของแสงพระจันทร์ค่ะ นั่งชมจันทร์ไปด้วย แล้วก็พูดคุยทักทายกับเพื่อนๆค่ะนะคะ ที่ผ่านไปผ่านมาแล้วเจอกันค่ะ ค่ะ นี่มีสีรุ้งค่ะ เป็นภาพที่ชมแล้วมีความรู้สึกค่ะนะคะ ว่าในความมืดไปค่ะนะคะ แต่ในส่วนนี้ก็คือเรากำลังนั่งรอค่ะนะคะ นั่งรอเขากำลังย่างปลาหมึกให้ แล้วก็ที่ได้เจอกันค่ะ ก็ทำหน้าที่เช่นเดิมเช่นเคยค่ะ หลังจากนั้นก็ออกไปเตรียมของละค่ะนะคะ กับการไปตลาดเนาะนะคะ เตรียมของไว้พรุ่งนี้ค่ะนะคะ นี่ก็มา